สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ผมให้ บาเลนเซียไปนะครับ เมื่อวานนี้ ผมให้บาเลนเซียไปนะครับ เสมอกัน 1-1 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ วันนี้ บินบอลนะครับ วันนี้บินบอลเต็งนะครับ บินบอลครึ่งแสนนะครับ วันนี้ วันนี้ อยากใส่ตัวไหนครับ วันนี้จัดหนักนะวันนี้ ผมใส่ บียาเลอันไปนะครับค่ำคืนนี้ สำหรับวันนี้นะครับ บินบอลครึ่งแสนนะครับ อยากใส่ตัวไหนอยากตามตัวไหนก็ แล้วแต่นะครับ วันนี้ผมใส่ บอลรองนะครับ อย่างบียาเลอันนะครับ วันนี้ บินบอลครึ่งแสนนะครับ ใครจะตามจะสวนทางก็ได้นะครับ วันนี้ผมใส่เต็มนะครับ วันนี้ บินบอลครึ่งแสนนะครับ วันนี้ ใครจะตามใครจะสวนก็ได้นะครับผม วันนี้ก็ติดธุระอีกมากมายนะครับ ติด งานอีกเยอะแยะนะครับ ไม่ค่อยได้อัดคลิปทีเด็ดนะครับ ก็เลยมาแบบสั้นๆ อีกเช่นเคยนะครับ เหมือนเมื่อวาน วันนี้ผม ก็จะใส่ บอลรองนะครับ อย่างบียาเรอันนะครับ วันนี้ บินบอลครึ่งแสนนะครับ จะตามสวนจะสวนทางก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ฝากอ้ายหำโต้นไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ